เขามีความสวยของแต่ละคน
งาม
แม้
ไอ้นี่ก็งาม
และนี่คือความในใจของพระเอกน้องบิ๊ก
มีความในใจด้วย
ดีไปหมดเลย เมียไม่มา
เฮ้ย
เอาแล้ว นี่ล่ะ ดีจังเลย น้ำเพชรคงจะเล่นไม่ไหวแล้ว
เราได้คนนะ ได้ไหม
ขอนะ ขอนะ
ขออะไร
ขอเล่นขอใกล้ด้วยคน ขอเถอะนะอย่าตัดช่วงนี้ไปให้น้ำเพชรเห็นเลย ความในใจจากพระเอกโอ้โหป้อเป็นไก่เลย นี่
ฝ่าบาท
กำลังลำกับเขาอยู่นี่
ไม่ได้ไม่ได้พะยะค่ะ
ไม่นานไม่นานที่นี่อันตรายเอ๊ะยืด
มันอันตราย เชื่อผมฉัน
หญิงไม่อันตรายหรอก
มันไม่ดี
เดี๋ยวเธอเป็นใครมาจากไหนอ่ะ
มา จับตัว
เฮ้ย เฮ้ย แสนโลหู
อย่านะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้มึงเป็นใครอะ
จับตัวเลย ไม่เอา เฮ้ยสนธยาพาใครมาเนี่ย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะตอนนี้พวกมึงล้อมกูไปหมดแล้ว
มันต้องพูดสิ
ตอนนี้พวกเราโดนมันล้อมไปหมดแล้ว กูอยากตาย
มึงพาใครมาเนี่ย
ฮะ
มึงพาใครมา
ก็พามาฆ่าพวกเรานี่ไง
ดีดีดีเพื่อนอย่างมึงนี่ดีจริงๆไม่เสียใจเลยที่คบกับมึง
ยืดมาทำไม
อะไรจ๊ะ
มันพูดเดียวกันทำไม
ก็พ่อชุดสีทมอนท่อนเขามัดไม่เป็น
สีธรรมท่อน
นี่
มันมัดไม่เป็นเลยมามัดให้มัน
ดีมาก
ปะโถไอ้โง่ก็มันมาจับตัวเราเนี่ย
กูช่วยมันไง
ไปช่วยทำไมไม่จับตัวเรา
จะได้จะตายไม่เลิก
เอาไอ้นั้นทำอะไรนะ ผัดผ้าแม่งเลย
เฮ้ยกูว่ามึงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ กูไม่ได้เอาให้มาผัดผ้า กูให้มามัดกัน มัดตัวพวกมึงสองคนน่ะ
ให้มามัดเหรอจ๊ะ
เออ เอาไปนุ่งทับในซะแล้ว
มัดกันทำไมเนี่ย
แล้วมึงเป็นใครกันไอ้ชุดดำไอ้บุรุษแป้งเถื่อน
มาเป็นเฉย
มาถึงแป้งอะไร
ฝ่าบาทมันว่าฝ่าบาท
หน้ากับ
สู้มันสู้มันสู้มัน
ไปไหนแล้ว
โอ้ย
ตลกกับกูเหรอ
เฮ้ยทำเพื่อเราทำไมอ่ะ
ไอ้พวกชาวสุโขทัย ไอ้หน้าโง่ พวกมึงหลงกลกูแล้ว
กูจะลงกลแน่กูยังไม่ได้ซื้อกุมารทองมึงเลย
เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้นเว้ย
ทำไมล่ะ
ที่กูบอกว่าพวกมึงหลงกลกูพวกมึงจำไว้เถอะเว้ย ผู้หญิงคนนี้คือเวียงฟ้า เป็นลูกสาวกูไอ้หน้าโง่
สาวเป็นลูกจ้ะ
ทำดีมากเลยลูก
จะหลอกข้าเหรอ
จับตัวได้ทั้งหมดเลย
สาวเสด็จพ่อ
เฮ้ยเป็นไร อุ้ย ปะทั่วไม่หลบล่ะ ก็โมโหดีกว่า อุ้ย
ใจเย็น
ให้ร้อนลุมกลุ่มในอก
เพื่อนโกหก
มันร้อนลุมกลุ่มในอกสุดอิดยกมาบรรยาย ไม่นึกเลย ว่าคนดี
ใจเย็นพี่บิ๊ก
ไม่นึกเลยว่าคนดี
ฉันจะไม่พูดเรื่อง
มาหลอกตัวพี่เอาเสียได้คำพูดของชาวแสนมีคำพูด
ใจเย็นๆก่อน
โอ้ยโง่ ไม่หลับเลย คำพูดของชาวแสนวีมันช่างไม่มีความหมายโอ้ย สู้มันสู้มันสิสู้มัน
อย่าเล่นแรงอย่าเล่นแรงพรุ่งนี้เดินทางไกลนะ
เอาสิ เฮ้ยแหมป้อป้อป้อ ป้อป้อมา
ใจเย็น กูไปคุยกัน
เราขอบอกท่านแม่ทัพ
ช่วยลงข้า
เราขอบอกท่านแม่ทัพให้ท่านทราบอย่าสงสัย
ช่วยลงข้า
เราไม่มีเจตนา เราไม่มีเจตนาคือเอาอย่างฟ้าขออภัย
ขออภัยนะ
เราถูกบังคับขู่เข็ญ เราถูกบังคับขู่เข็ญ
โอ้
จึงจำเป็นต้องทำไป
บังคับเหรอใครแหมเหมือนไส้เหรอ
ใจเย็นพี่
เ
และขยันร้องซะด้วย
ธอไม่ต้อง มาแก้ตัวเธอไม่ต้องมาแก้ตัว เพราะเธอมันชั่วเกินชาย นี่ สู้มัน สู้มันสิ ไม่ตีลูกนี้เลย อะไรเนี่ย
ตีกูอะไรขนาดเนี้ยเนี่ย
ใจเย็นๆนะทุกคนต้องเล่นเบาๆนะเราต้องเดินทางไกล มันเล่นกันแรงมากเลยว่ะ นี่ดีนะที่กูอยู่กับมึงอะถ้ากูอยู่กับไอ้โน่นนะสงสัยกูตายแน่
ไม่ต้องกลัวเขาหรอก กูกำลังเศร้า
แค่นี้กูก็สบายใจ
มึงบ่นกับกูใช่ไหมกัน
ลำอีกแล้ว
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา
โมโหดีกว่า
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮามึงรู้ไหมว่ากูจะตายวันนี้
โอ้โห หายไปเป็นกระหังเลยโอ้โห มึงนี่
มันคว้ากูทัน
เป็นกระหังเลยบินเมื่อกี้หน้าถีบ
ทำไมเชื่อมันขนาดคนนี้
อย่าให้หลุดไปได้นะ
ดีนะที่กูอยู่กับมึง เตือนดีๆนะ
เฮ้ย
เตือนดีๆเรื่องสิ่งมึง
เฮ้ยยอด ยอด
เฮ้ย
เวียนแล้ว ยอดยอดเฮ้ยมันของ
เขาหลอก
เออ
แม่กูยิ้มเขาหลอก
อุ้ยโห
สุดจะบอกอธิบาย เอาเรื่องทั้งหมดเป็นเพื่อนเรา
ไอ้ยอดยอดยอด
เรื่องทั้งหมดเป็นเพื่อนเรา กูที่เศร้ายังไม่หาย
สุดยอด เป็นคนเล่นลิเกจริงจังดีนะ
แม่งชอบกัน
inner มาเต็มเลย โอ้โห มาแรงจริงๆเลยนะเนี่ย ลิเกศรรามน้ำเพชรสุดยอด เล่นลิเกไม่ออกแรงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวรอรอ
เฮ้ย
เห็นหน้ากูเบาใจ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปรำ ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปรำไม่ต้องไปทำกูเจ็บชิบหาย
แล้วสั่งทหารพาตัวไป
เดี๋ยวพี่ด้วยพี่ เฮ้ย จับไว้เลยดิจะบอกเขา
ไปเถอะนะคะองค์หญิง
อ้าว และทหารของกรุงสุโขทัย ก็คง